สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กับแบบบาทนะครับผมวันนี้อยู่ช่วงของขำๆนะครับซึ่งขำๆเนี่ยไม่ได้ทำมาเกือบ2 เดือนเลยนะหลายๆคนก็หลังไมค์มาว่าคนป่าสร้างบ้านหายไปไหนนะครับวันนี้เนี่ยก็จัดมาซึ่งวันนี้เราจะมาดูคนป่าสร้างบ้าน2คน สร้างบ้านหนึ่งหลังบนไม้ท่อนเดียวครับผมโอ้โหเหลือจะเชื่อนะครับเดี๋ยววันนี้ไปดูแล้วกันนะครับว่าเขาจะสร้างบ้านหนึ่งหลังบนไม้ท่อนเดียวยังไงนะครับผม Let's go เฮ้ครับก็เปิดกันมาที่คนป่า2คน มองต้นไม้ยักษ์ ต้นไม้นี่ใหญ่มากเลยนะผมว่ามันสูงมากนะครับน่าจะแบบถ้าตีเป็นปีก็น่าจะมาแบบ20 ปีอัพนะเพราะว่าต้นไม้มันใหญ่มากนะครับผม นี่ก็มาเช็คต้นไม้ปุ๊บแล้วไงต่อ แบกไม้มาเลยเหรอ นี่คือตัดไม้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมไม้ยาวๆมาเลยนะครับโอ้โหนี่เขาเอาไม้แบบ โคตรยาวมาเป็นสิบสิบท่อนเลยนะผมก็ไม่รู้ว่าจะเอามาทำอะไรนะครับ แล้วก็จะสร้างบ้านบนต้นไม้ต้นเดียวอย่างนี้จริงๆเหรอแบบเอาง่ายคือมันคือไม้ท่อนเดียวเลยนะ จะสร้างบ้านยังไงเนี่ย นี่ครับคนนี้เนี่ยเขาก็ เหมือนกับว่างัดล่องบนต้นไม้นะครับผม และนี่ก็คือ อ๋อก็คือตัดไม้เป็นท่อนๆ ที่แบบว่านำมานะครับนี่คนนี้เขาก็แบบเหมือนกับรอยบากไว้บนต้นไม้นะครับผม โอ้โหยังสูงตกมาตายนะบอกเลยนั่นน่ะ ยังสูงครับผมกี่เมตรวะเนี่ยผมว่ามี6 เมตรขึ้นนะอะ อ๋อแล้วก็เอาท่อนไม้มามัดตรงรอยบากใช่ไหม และนี่ครับเราก็จะเห็นได้นะครับว่าเขาก็คือสร้างบันไดปีนขึ้นไปนั่นเองนะครับผม คือตอนแรกนี่ก็แบบยังนึกอยู่ว่าแบบจะขึ้นไปข้างบนยังไงนะครับนั่นก็คือ สร้างบันไดแบบนี้เลยนะ แต่เอาจริงนี่มันก็แอบหวาดเสียวนะครับเพราะว่าตอนสร้างบ้านเนี่ยเขาก็แบบไม่ได้มีสลิง safety อะไรเลยนะครับผมตกมาก็คือตายเลยนะ นี่ครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็แบบ เอาไม้ยาวๆ ขึ้นไปข้างบนนะ คือการสร้างบ้านมันก็ต้องแบบขึ้นโครงก่อนใช่ไหมผมว่าอันนี้ก็คือแบบว่าเอาไปสร้างเป็นโครงนะครับ เนี่ยต้นไม้ก็แบบมีกิ่งก้าน ใช้ได้อยู่นะ อ๋อนี่ก็คือเป็นการขึ้นโครงไปนะครับผม ซึ่งการสร้างบ้านอย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่เหมือนกับที่เราเคยดูมานะเพราะว่าที่เราเคยดูนี่ก็คือเป็นการขุดดิน แล้วก็ขุดเป็นบ้านไปเลยนะครับแต่อันนี้เนี่ยก็คือไม่มีการขุดดินเลยนะครับอันนี้คือแบบ ไม้ล้วนๆนะครับผม นี่มันก็ต้องปีนขึ้นไปแล้วก็ไปขึ้นโครงเรื่อยๆนะฮะ เนี่ยเห็นไหมเขาก็แบบว่าเหมือนกับสานเป็นพื้นบ้านอะไรประมาณนี้นะเป็นแบบ คือสานนี่ก็ต้องสานให้แน่นนะครับไม่งั้นร่วงตายนะครับผม <laughs> นี่เห็นไหมเราจะเห็นได้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นแบบ พื้นสี่เหลี่ยมๆนะครับ และนี่คือตั้งเสาตรงมุมใช่ไหมน่าจะเป็นโครงบ้านนะครับ เดี๋ยวต้องมารอดูว่าบ้านจะออกมาแบบมันเป็นแบบไหน และนี่ก็เป็นหลังคานะครับผมนี่คือแบบ มัดแต่ทำไม รู้สึกว่า <laughs> ต้นไม้มันก็ดูโยกไปโยกมาด้วยนะ และนี่คืออ้าว ตัดต้นไม้ทิ้งเลยเหรอ โอ้โหความจริงเอาจริงผมว่าแบบ การมีต้นไม้นี่คือตัดไม่เหลือใบเลยใช่ไหม จากโอ้โหเอาจริงแอบเสียดายเหมือนกันนะจากต้นไม้ที่แบบดูสมบูรณ์มาก นี่คือตัดจนแบบไม่เหลืออะไรเลยนะครับกลายเป็นเสาโท่งๆอันนึงเลยเหมือนกับเป็นท่อนไม้ อันนึงเลยอะ โหอันนี้นี่ก็คือเหมือนกับแอบเสียดายเหมือนกันนะครับเพราะว่า ต้นไม้นี่คือตัดไปเลยนะครับ ไม่เหลือใบเลยอะโอ้โหหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เอาหญ้าฟางนะครับ เอาหญ้าฟางมานะแล้วก็มีแบบว่าพวกเถาวัลย์นะครับผม อ๋อผมว่าอันนี้เนี่ยน่าจะมาทำเป็นหลังคานะ ใช่ไหม น่าจะเอามาเป็นหลังคานะครับผมเพราะว่ามันดูเหมือนแบบ เอามาวางไว้เป็นหลังคาได้อะใช่ไหมผมพูดไม่ถูกเหมือนกันแบบเนี่ยเป็นประมาณเนี้ย <laughs> อ๋อนี่คือเขาก็ทำจากด้านล่างไปนะครับจากนั้นเนี่ยเขาก็ปีนขึ้นไปนะครับผม โอ้โหเอาจริงๆนะเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าเขาพลาดทีเดียวอ่ะ คือแขนขาพิการได้เลยนะคลิปเนี้ยเอาจริง คือแบบต้องมีความมั่นใจมากโอ้โหแล้วดูการขึ้นบ้านครับไม่ได้บอกว่าขึ้นตรงๆเลยนะต้องแบบมีการเอี้ยวตัวขึ้นอีกทางหนึ่ง โอ้โห เห็นแล้วนี่คนโกความสูงเนี่ยก็คงอยู่บ้านนี้ไม่ได้นะครับ และตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นได้นะครับว่าบ้านเนี่ย ไม่มีอะไรเลยแบบ จากต้นไม้มีใบไม้เยอะแยะไม่มีเลยนะครับผม นี่คือบ้านบนท่อนไม้ท่อนเดียวเลยนะ นี่เห็นไหมเราก็จะเห็นได้นะครับว่ามันเป็นบ้านหลังเล็กๆดูวิธีการลงครับ ถ้าแบบเหยียบไอ้ท่อนไม้ตรงนั้นเนี่ยหักขึ้นมานี่คือมึงตกไปเลยนะ ก็อ่ะ ว่ากันไปครับ ลงมายังไงต่อ และหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เอาท่อนไม้บักเอกมานะ คือท่อนไม้ใหญ่เลยนะอันนี้นะครับผม อ๋อแล้วก็ต้นไม้รอบๆนี่คือมันก็ยังมีต้นไม้รอบๆอยู่นะแต่ต้นนี้เนี่ยดูเหมือนจะเป็นต้นที่แบบสมบูรณ์ที่สุดนะครับเพราะว่าดูแบบ ลำต้นมันใหญ่นะครับผม และนี่คือเขาก็แซะไม้ไปนะครับ เอาผิวเปลือกไม้ออก เพื่ออะไรเดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าเขาจะทำอะไรต่อนะฮะเนี่ยคนนี้เขาก็ มัดดูเหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่านี่เขาจะทำอะไรนะครับ ทำไมดูเหมือนว่าเหมือนกับ ตั้งเป็นอะไรสักอย่าง คนนี้ก็เลาะเนื้อไม้ออกไป ทำอะไรอ่ะ ทำไมต้องมาตั้งอย่างเงี้ยนี่คือทำอะไรทำเป็นโต๊ะเหรอหรือว่ายังไง โอ้ เอามาเป็นที่เลื่อยอ๋อ คนป่ามีเลื่อยด้วยเหรอเนี่ย <laughs> แล้วนี่คือเขาเลื่อยแบบไม่ใช่เลื่อยให้มันแบบว่า ขาดท่อนนะครับนี่คือเลื่อยตามยาวใช่ไหม อ๋อนี่คือเลื่อยตามยาวแบบนี้นะครับผมไม่ใช่ตัดลงมาอย่างนี้นะครับ ฮะทำไมมันไม้เป็นสี่เหลี่ยมแล้วนะครับผม <laughs> ไอ้ไม้ที่เลื่อยเป็นสี่เหลี่ยมแล้วนะ จริงเหรอ โอ้ยมันเลื่อยได้อย่างนี้เลยเหรอจากไม้กลมๆเลยนะกลายเป็นแบบว่า เป็นแบนสี่เหลี่ยมๆเลยนะครับผม อันนี้นี่ใครที่บอกว่าคิดว่าทำได้ก็คอมเมนต์บอกได้นะว่ามันทำได้จริงๆพี่เพราะว่าจากไม้กลมๆมันก็ต้องแบบมีกระบวนการนะผมว่านะครับแต่ผมก็ไม่เคยทำนะครับ แล้วก็จากนั้นเขาก็แบกไม้ขึ้นไปข้างบนจะทำอะไรอะไรกันต่ออะไรเนี่ยฮะอ๋อ เขาเอาแผ่นไม้เนี่ยแต่ละแผ่นเนี่ยเอามาต่อกันเป็นแบบ เป็นผนังบ้านนั่นเองนะครับผมอ๋อไอเราก็นึกว่าแบบจะเอาโคลนมาโปะเหมือนทุกครั้งที่เราดู
Really, nigga?
<laughs> นี่คือคลิปนี้เนี่ยบ้านหลังนี้คือไม่มีโคลนไม่มีการขุดดินเลยนะครับ โอ้โหดูอันนี้ก็ เป็นบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่งเลยนะบนต้นไม้ใหญ่นะครับ บนท่อนไม้สิไม่ใช่ต้นไม้แล้วนะครับ <laughs> และนี่ครับนี่ก็ดูเหมือนจะเป็นบ้านที่ค่อนข้างสมบูรณ์มากนะครับผมแต่ดูดีๆบ้านอย่างโยกเลยครับ <laughs> คือถ้าแบบเขย่าบ้านนิดเดียวอ่ะต้นไม้ท่อนนี้อาจจะหักลงมาเลยก็ได้นะครับ โอ้โห นี่เห็นไหมความสูงครับ สูงเอาเรื่องนะครับผมแล้วก็ ดูเหมือนว่าคนป่าเขายังจะตกแต่งบ้านไม่เสร็จนะครับ จะทำอะไรต่อเนี่ยพี่ อันนี้คือ โคมไฟหรือเปล่าน่าจะเป็นโคมไฟนะครับ มีผลไม้มาด้วยโอ้โห และนี่ครับคือสภาพบ้าน ผมว่าเอาจริงๆไม่น่าตัดใบไม้ออกหมดเลยนะเหมือนกับเป็นการทำลายต้นไม้ต้นหนึ่งไปเลยนะครับผม โอ้โหดูมีการยืนออกมานอกบ้านกลางปีกกลางแขน จุดไฟด้วยเอาดิ สร้างบ้านเสร็จแล้วนะครับแล้วก็มานั่งกินผลไม้กัน โอ้โหอย่างชิล ก็ถือว่าเป็นบ้านสูงๆหลังหนึ่งที่ค่อนข้างกระบวนการการสร้างเนี่ยค่อนข้างแปลกนะเพราะว่าไม่เคยมีใครสร้างแบบนี้นะครับปกติก็คือจะขุดดินกันหรือไม่ก็แบบสร้างบ้านบนต้นไม้หลายๆต้นที่แบบ ไม่ใช่แบบว่าเป็นท่อนเดียวแบบนี้นะครับผม และนี่ก็เป็นบรรยากาศบ้านตอนเย็นครับ ก็ถือว่าสวยดีนะครับผม <laughs> แต่บ้านโยกมากเลยอันตรายมาก <laughs> ถือว่าบ้านนี้ก็ดูชิลดีนะครับผมน่าจะไปนอนสักคืนนะฮะใครอยากไปอยู่ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับเอาเลยครับก็จบไปแล้วนะครับผมกระสอบการสร้างบ้านหนึ่งหลังบนไม้ท่อนเดียวนะครับผมว่ามันก็ ดูน่าอยู่ดีแล้วแหละนะครับผมแต่ก็ <laughs> วิธีการขึ้นนี่คือก็อันตรายเหมือนกันนะเพราะว่าเวลาขึ้นนี่ไม่มีอะไร safety เลยนะครับก็คือถ้าสมมติว่า ขึ้นบ้านปุ๊บแล้วแบบ ตกมาตายก็คือตายเลยนะครับผมก็ไม่มีอะไรรับประกันนะครับว่าคุณจะปลอดภัยในบ้านหลังนี้นะครับผมแล้วก็ตัดใบไม้ออกหมดเลยน่าเสียดายมากนะครับก็ยังไงใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมยังไงก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขำๆคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมยังไงก็เจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ